กาวทำไมสั่น
บัดอันนี้
มันกินแล้ว
ความนี้นะ
ไปซื้อ
มันอายุ
อันสแลกอันสีมาเลย กินแล้วนี่กินแล้วไอ้นั่น
กินแล้ว
กินแล้ว
อืมมันถึงมันเจ็บ
แต่ยังบอกว่าเดี๋ยวมันก็ตายเว้ย
เวลาบนมันไตงงำอยู่เนี่ย
ไม่เบิดมันก็ตายเองพวกนั้นไม่มีอาหารกิน
ไปกันนะ
ว่า
เนี่ยเห็นปะเห็นปวกปะ
เออ อืม
เห็นปะ
อืม
ไม่เพีย
พี่หายไงเลย
มันเป็นเพียเลยกว่า
เอาเพียเพียเอา
มันเป็นเพียขวด
เจกันเปิดบ้างดู
เปิดห้อง
อ่ะเปิดบ้างดูนี่อุ้ยล่ะไม่
เออ
อืม
มือไปซื้อเลย
มีตัวลายหู้เหรอกินเบิร์
พี่โอ
แม่นเจ้ามาแม่นเจ้ามาแม่นเจ้ามาตรงกัน
ดเด่น เปลี่ยนเลยเอาอันนี้ออกว่า
ไปซื้อที่ร้านมันบอกเพิ่นเพิ่นว่ามันบ่ได้
มันคืออยากว่ะ
ไปดีกว่า เปิดดูสิเอาแมมมีได้ไหม
อย่าดูดูอย่า
มันควร
คอมขึ้น
มัน
กัน
มันอยู่พุ่นน่ะแอมมันเปิดว่าได้มันอยู่คำเพิ่งๆอ่ะ
พ่อมันมีเบิด เอามาออก เอาแล้วไปเนี่ย
แล้วเขาสิไปตรงไม้แล้วเอามันกดไปละหอม
อย่าพาไปเปิดได้อย่าพาไปเปิดได้เดี๋ยวมันนี่
อย่า
อย่า
ลกทับ
ไปเปิด
ไปเปิดเด้อ
เพราะว่ามันตั้งแต่นี่อย่างเดียวมันต้องเอา
เออ
เอามันอยาก
คอยึด
อย่าเด้อ
รู้นะว่ามีความว่าไปนี่ยังไงเขาไปเปิดเปิด
แม่จับหัวดีๆนะเดี๋ยวหัวมันหลุดจะนั่งไหนดีแอม
พี่หลงรักเธอเข้าแล้ว
รูดออกอยู่วะเนี่ย คุณลูกกดเข้าไปข้างในมันเนี่ยเพราะว่าเพื่อเขาจะฉาบละเขาจะฉาบมันหมด
เฮ้ยเอา
บ่แม่นหรอก
อัน
เปื่อยนี่ละ
อันไม่นี่เอาบ่นี่
เอาเสียวมาใส่นี่ละ
บ่สิได้แบกไปนะ
เออไปทับถือกล้องล่มห้างนี้ก่อนเจ้าหูว่า
ว่า
ไอ้เจ้าได้จักเหรียญว่าหัน
ได้สามเหรียญ
ไอ้อาทิตย์ว่าหัน
แต่ข้ามมันคือ
อุ้ยว่าแม่นวันที่หนึ่งว่าหันบักอี
ว่าลูกข่อยเนี่ย
ออกัสล้านข่อยได้สองร้อยก็เหรียญอ่ะมึงไปย่างเงินท่านเขาไปเขาไปท่าน
ตัวสถิตเป็นญาติว่าแล้วก็สิได้หลายเหรียญหาว่าเนาะวันว่ามันเหรียญได้ตำรวจแต่ป้ามันที่สุดนะ
คือสิผู้ติดตามหลายแต่เตี้ย
เออผู้ติดตามเป็นล้านแล้วน่ะ
มือเดียวสองร้อยก็เหรียญเนาะ
เขาเข้มแข็งตัวนี้ว้าวแบบนี้ดูแลได้ตั้งบักหลายอันอันล้านเด้อ
เออ
ว่ากันฮอดได้สามได้ฮอดร้อยกว่าเหรียญนี่คุณเหลือสบายเลยนั่น ยกแล้วก็เริ่มค่อยไป
เออบ้านนี่ไปดอก
มันคือบอกว่าสิไปสั่นจีตัว
เจ้าบ่อยู่เนาะ
ว่าสิบ่ไปอุ้ยว่าส่วนไปนั่งก็บ่อยากไป
มันว่าเจ้าบ่อยู่มันก็สิหนีตัวมันว่า
แม่
บ่ได้แล้ว ปีนึงมาพอกันเที่ยนึงเนาะ
เอ้ยมาพอกันแล่นอยู่ปั๊มปั๊มอยู่
ก็จังซี่ล่ะ มันก็บ่ได้อยู่ซื่อๆเนาะคน ผู้นั้นผู้นี้ก็ยาก มันก็ยากอีหลีเด้เนาะคันอยู่บ้านเฮาอีหลีเนาะ
อืม
มันบ่ได้ว่าสิว่างง่ายๆเด้
แต่ปานนั้นข่อยมาอยู่นี่พี่พองกับโทษน้ำสามสายเลย
ผู้ใดก่อน
พี่พอง
ตัวเมียบ้านน่ะ
เออสิมาเออ
โอ้ห้อยรอด
พากันไปเฮ็ดหยัง
เอิ้นกันซุกๆกินตำบักหุ่ง
โอ้ย ตำมากินก็ได้อยู่นี่ ตำมากินกันซุมื้อ มื้อโอ้ยเบิ่งหนูหนูกัดแขวโอ้ยหนูกัดอันนี้นะ
ก่อเลยก่อเลย
แม่หมอนแม่หมอนบืดบ่ยา
ก่อไป ก่อก่อตัวนั้นล็อกตัวนั้นเลยเนี่ย
แล้วเสียหมอนให้
ก็อยากบอก ก่อแม่ก่อบอก
หมุนบ่ได้ดอกหมอนข้อ ข้อสูงโพด หมอนก็สูงคักอันไม่ตัว ไม่เอาไฟตัวนี้ ไปใส่สวมสูงเจ้าสักสี่ห้า สี่ห้าพะนะหกโมง
อันนี้แค่ก็อิดเนี่ย แค่ก็อิดยังทำนี่เทพื้นซ้ำเนี่ยเทพื้นก็อิดยังบ่เครื่องเทพื้นเนี่ย
อันนี้ใส่ใส่กระจก ใส่กระจกเบิ้ลแล้ว
บ่เมียอ่ะ
ใช่
เทพื้นนี่มันเมื่อยก็นั่น
อยากใส่เบิ้ลหรอกกระจกกันแล้วมันบ่มี
สามเท่าละ
ซ้ำนี่ก็เอาต่อ
อืม
เอาตามน้อง
เอาค่อยกินแล้ว
นี่เฮามันบ่ค่อยค่อย
เป็นไรเราไม่เรียกอะไรเนี่ย
แต่เราว่าเราสิมาเทเนี่ยยังบ่ได้สั่งหินใหม่
รักอยู่ข้างนอกเราบ้านนอกเฮาเนาะ
โอ้โห
แต่ว่าเขาไป
มันบ่สั่งเลยหนึ่งเนี่ย
น้ำขึ้น
ยาก
กับหนาหนาวซื่อ
ว่าบอกกล้องเลย
แต่ว่าไปนอนซื่อๆได้คนเนาะ
แม่น
บอกเลยว่า นี่เห็นบ่
ต้นมะม่วง คิดอย่างเดียว เฮ็ดคาเฟ่
เฮ็ดหอคอยต้นมะม่วงจะนั่งกิน
อืม
อยู่ข้างบนน่ะ มันขาวตอนนี้
บอกมาเลย
บอกแสคืนนี้ก็วะจะก่อน
เออมาเถอะ พันก้อนแล้วมาเถอะ
เอาไปทางนี้ก่อน อยู่ก็เดี๋ยว
โอ้ยกูบ่ได้ต้น
เฮ็ดแนวกินมาทางพี่หรือแบบนี้เนาะ คือมื้อเช้านี้เฮ็ดแนวกินไปเฮ็ดแนวเฮียนเด้ลมมันแห้ง
เนี่ย
บ่มีบ่บ่มีปัญหา ร้านค้าก็มีกันเบิดอะ
อ๋อ